โอเคนะ
ไฮโซค่ะถามนิดนึงไปทำอะไรมาสวยขึ้น
ค่ะ อ๋อ ถ้าถ้าเกิดพี่จะให้หนูเป็นคนพูดเองใช่ไหมคะ อ๋อ ตาค่ะตา
อืมดูแบบมันเปลี่ยนไปทำไมเราถึงไปทำตอนนี้
อืมความจริงแล้วยิบมีปัญหากับเรื่องของการใช้งานของตามาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนกับพอทำแล้วมันก็สะดวกขึ้นนะคะ
อืม
สะดวก
มันเห็นไม่ชัดหรือสายตาสั้นหรือ
หนึ่งคือสองข้างตามันมันลงมาไม่เท่ากันนะคะแล้วคือมันเหมือนกับ
อืม
มองกล้องมองกล้อง
มองมองก่อนมอง
อ๋อมองกล้องมองกล้องค่ะ
มันเหมือนยังไงนะลูก
ใช่ค่ะก็คือตาสองข้างปกติไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วเหมือนกับลืมตาได้
มันเป็นยังไงคะ
ไม่ขนาดไม่เท่ากันนะคะคือเหมือนข้างข้างหนึ่งมันจะลืมลำบากกว่า
อืมมันเหมือนมีผลกระทบกับงานของเราด้วย
ค่ะ ความจริงก็มีถ้าเอาเอาถ้าเกิดถามส่วนตัวเลยจริงๆถามว่ามีไหมมีค่ะ เพราะว่ามีเหมือนกับเวลาที่แสดงบางครั้งมันก็เสียสมาธิเวลาที่อยู่ดีฉันตามหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับเราโฟกัสอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันเป็นปัญหาส่วนบุคคลในเชิงการทำงานไหมมันก็ส่วนบุคคลนะคะ
อันนี้
อืม
ใช่
คือไปกรีดเพิ่มให้มันเป็นสองชั้นหรือยังไง
ใช่ค่ะ
อืมทางที่บ้านว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ทางที่บ้านก็ ก็โอเคค่ะคือเขาก็ค่อนข้างจะเคารพการตัดสินใจของเราอยู่แล้วอะค่ะ
คนพอไปทำมาคนทักไหมพอใจเลย
พอใจไหมคะ
ความจริงหนูมางานนี้งานแรกนะ
เออ
ที่ที่เป็นงานสัมภาษณ์นะคะก่อนหน้านี้ก็คือมีไปทำงานที่เป็นงานถ่ายทำปกติมาแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นงานสัมภาษณ์งานนี้งานแรกค่ะก็เลยยังไม่ได้ ก็เนี่ยเจอกันงานแรกอะค่ะ
ทำออกมาแล้วพอใจไหม
พอไหม
<laughs> ยิบยังไม่รู้ค่ะเพราะว่ามันเพิ่งประมาณอาทิตย์กว่าค่ะ มันต้องรออีกสักพักเลยเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังบวมอยู่
คนรอบข้างแบบสังเกตเห็นไหมว่าเราตา
พวกพี่ยังสังเกตเห็นเลยใช่ว่าก็คนรอบข้างก็ต้องสังเกตอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
แต่จริง
ทำแล้วสวยขึ้นมะ
เฮ้ยขอบคุณมากๆนะคะต้องขอบคุณบุคคลที่ทำให้ค่ะใช่ค่ะ
ๆแต่จริงๆวัตถุประสงค์เราไม่ได้แบบอยากเพื่อให้มันความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ยิบว่าให้ตายยังไงมันก็มีใครๆก็ไม่อยากให้หน้าตัวเองน่าเกลียดอะค่ะยิบพูดตรงๆนะคะแต่ว่าคือยิบยิบมีทั้งสองเหตุผลก็คือทั้งการใช้งานแล้วก็เรื่องความสวยงามค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการทำ
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะมี plan ไปทำเพิ่ม
ไม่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 ค่ะยิบยิบเอ่อ ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำเพิ่มอะไรเยอะแยะขนาดนั้นค่ะแค่แค่อันที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆทำดีกว่า
ตัดสินใจนานไหมคะก่อนที่เราจะแบบคิดจะทำตรงนี้
อืม
หรือคิดลุกปั๊บไปเลย
มันก็ไม่ได้ปุบปับขนาดนั้นแต่ว่าถามว่านานมากไหมก็ไม่นานมากค่ะเราพอคิดแล้วตัดสินใจแล้วก็ทำอะค่ะ ค่ะ
กลัวไหมตอนทำแบบกลัวมีแบบมันมีเอฟเฟกต์อะไรกับเรา
ไม่ค่อยกลัวนะคะ ค่ะรู้สึกว่ามันมันเจ็บก็คงทนได้อะค่ะ
พอไปทำมาแล้วเรากลัวคิดบ้างไหมว่าเอ๊ะมันจะมีกระแสตอบรับมายังไงบ้างแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างนี้
คือยิบ คิดไหมเหรอคะมันมันก็คงมีคิดบ้างอะค่ะว่าเอ้ยเขาแล้วมันออกมาแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะแต่ว่ายิบก็แค่รู้สึกว่าต่อให้ยิบไม่ไปทำอะไรมัน หน้ายิบสักวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนอยู่แล้วอะสักวันหนึ่งยิบก็ต้องแก่สักวันหนึ่งหน้ายิบก็จะไม่มีทางเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคาดหวังความเหมือนเดิมตลอดเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์ในในหน้ายิบหรือหน้าใครอะมันมันทำไม่ได้อยู่แล้วยิบก็เลยรู้สึกไม่คิดมาก
จะมีผลกับโงเห้งทำให้ดูว่า
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เอ้ยมีเปล่าอะ
เคยไปเราเคยไปเช็คบ้างไหมเคยเช็ค
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
โหงวเฮ้งก่อนทำ
เพราะเรายังเปลี่ยนชื่อเพื่ออะไรเลย
ไม่เอ้ยไอเปลี่ยนชื่อมันคือความสนุกค่ะ <laughs> คือความสนุกแต่ว่าเออโง่เฮงเหรอคะโง่เฮงไม่เคยศึกษาค่ะแล้วก็ไม่อยากเริ่มศึกษาด้วยเดี๋ยวเครียดไม่เอาอ่ะเออไม่เอา
กลัวจะเสพติดศัลยกรรมไหม
ค่ะ ไม่ไม่กลัวค่ะไม่กลัวเสพติดค่ะ
บางคนแบบทำออกมาแล้วแบบไม่พอใจก็จะไปทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออทำต่อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ยิบรู้สึกว่าเหตุผลของคนที่ถ้าเกิดจะทำแล้วทำต่อเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่คนเขาทำกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ยิบดูมาตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทำอีก
อันนี้หมอที่เราไปทำที่ประเทศไทยปะคะหรือต่างประเทศ
ประเทศไทยค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวถามถึงเรื่องเรียนนิดนึง
ตอนนี้ทำ
ได้ค่ะ
เรื่องเรียนที่บอกว่าตอนนั้นเราเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ยมันนานมากแล้วนะ
ไม่ใช่เราตอนนี้เราเป็นไงบ้างเรียนคณะ
มันก็โอเคค่ะเรื่อยๆค่ะคือยิบไม่ได้จำกัดเรื่องของเวลาอยู่แล้วแต่ว่าทุกวันนี้ยิบค่อนข้างมีความสุขมากกับการเรียนที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องระบบเลยอ่ะ คือการเรียนที่เหมือนยิบอยากรู้เรื่องอะไรยิบก็ไปหาหนังสือมาอ่านคือยิบไม่จำเป็นจะต้องได้ใบการันตีอะไรจากตรงนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ในแบบที่ยิบสนุกมากอย่างเช่นเหมือนไอ้เรื่องเปลี่ยนชื่ออะ สำหรับยิบคือการเรียนนะสำหรับยิบคือเหมือนกับเฮ้ยอันนี้ยิบรู้มากขึ้นแล้วว่าตัวเลขนี้ตัวเลขนี้เป็นอย่างนี้นะตามความเชื่อของคนเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างสนุกกับการเรียนแบบอิสระมากตอนนี้
แล้วล่าสุดมีอ่าทำทำกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับโคกระบือใช่ไหม
อ๋อความจริงแล้วมันเหมือนเรามีเราได้รับโอกาสที่ดีมากในการที่เออพี่เขาให้บูธฟรีมาค่ะในการที่เราไปออกงานอะไรเงี้ยคือเรารู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นบูธงานออกงานขายของเรารู้สึกว่าไหนๆเราก็ เราก็ได้บูธมาแล้วแล้วก็ ยิบพึ่งเป็นมังขั้นสุดอะค่ะ คือเปลี่ยนไปเป็นมังขั้นสุด ก็คือจะไม่ใช้สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์ด้วย กระเป๋าหนังแท้ทุกอย่างที่ยิบรักมาก ยิบก็จำเป็นจะต้องไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นไหนๆไม่ได้ใช้ก็ให้คนอื่นใช้ดีกว่าก็เลยเอามาขายแล้วก็เอาเงินไปไถ่ชีวิต วัวควายอีกทีหนึ่งค่ะ
มันดูใช้ชีวิตยากไหมครับเพราะว่าเราต้องแบบระวังหลายๆเรื่อง
เปลี่ยนอะไร
ไม่ยากค่ะไม่ยากคือถามว่ายากในการเข้าสังคมบางทีไหมก็คือถ้าเกิด มันจะยากมันจะไปยากตรงที่ว่าเรากังวลว่าคนอื่นเป็นห่วงเราอะว่าเรากินไม่ได้แต่ความจริงแล้วเราไปร้านไหนเราก็กินได้เราก็อยู่ได้อะค่ะเออยากตรงเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าว่าเขาจะโอเคไหมแต่ถามว่าตัวเราเองการไม่กินเนื้อเลยไม่กินอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลยสำหรับยิบอะ กลับกลายเป็นว่าชีวิตยิบง่ายขึ้น เพราะว่าวาไรตี้น้อยลง เราไม่ต้องเลือกเยอะแล้วว่าเฮ้ยวันนี้จะกินอะไรดีเมนูไหนดีอะไรเงี้ยเรารู้แล้วว่าเรากินได้ประมาณเนี้ย ค่ะ
อย่างนี้ตั้งใจจะทำไปตลอดเลย
ค่ะตลอดตลอดชีวิตค่ะ